หากว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่กำลังตามหาเครื่องจักรกลหนักทั้งเร็ว แรงประหยัดเงินและลดต้นทุนได้แล้วแล้วก็คลิปนี้มีคำตอบให้กับคุณค่ะ คุณโจ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหญิงครับ สวัสดีครับ
จากที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาพูดถึงรถขุดนะคะ ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วความแรงนะคะ วันนี้อยากจะให้คุณโจแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ เป็นรุ่นใหม่นะเป็นรุ่นที่ลดมลพิษด้วยนะครับ เป็นรถขุดที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ common rail
ค่ะ อื ม อืม
หกสูบนะครับซึ่งให้ความประหยัดที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับความแข็งแกร่งในแบบฉบับของ Heavy Duty ครับคุณหญิงครับฟังก์ชันครบจบมาทุกอย่างเลย
อืม ได้ยินแค่นี้ก็รู้สึกน่าสนใจมากแล้วยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของโรงงาน Doosan เลยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
Doosan common rail นะครับโมเดล
ค่ะ
ดี แอล ศูนย์หก ซึ่งมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยครับ แล้วเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
common rail หก สูบที่สามารถใช้งานในโหมด Eco ได้จริงครับ
แล้วที่ Doosan เขาผลิตเครื่องยนต์เป็นของตัวเองเนี่ยมันมีข้อดียังไงเหรอคะ
ครับ ก็ Doosan นะครับผลิตเครื่องยนต์เอง ซึ่งจะมีข้อดีในส่วนของการออกแบบให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยรองรับกับอุปกรณ์ทั้งหมดของตัวรถเนี่ยื
ค่ะ อ มค่ะ
ทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี ช่วยในเรื่องของความประหยัดและก็ในเรื่องของความรวดเร็วในการทำงานครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และนอกจากเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ตัวเดิน มอเตอร์สวิง
ค่ะ ค่ะ
ชุดปั๊มไฮดรอลิก เครื่องยนต์ และก็โครงสร้างทั้งหมดเนี่ย Doosan เป็นผู้ผลิตเองหมดเลยครับ
อืม ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ คุณโจคะแล้วในส่วนของปั๊มเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของปั๊มลูกนี้นะครับเรามาดูเลย
อืม อืม
นะครับ ตัวนี้อ่านะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นปั๊ม เค ห้า วี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซึ่ง
ค่ะ
จะได้เรื่องของความเร็วในการใช้งาน
อ
แล้วก็คืวาม
ม
จุต่อรอบที่มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ทำให้ส่งกำลังไปที่ระบบไฮดรอลิกเนี่ยได้ปริมาณที่เยอะขึ้น
อ๋อ
ทำให้อุปกรณ์เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ
อือหือ
แล้วก็มีการปรับเพิ่มแรงดันด้วยนะครับจาก
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ บาร์เลย ทำให้การใช้งานเนี่ยได้พละกำลังที่สูงขึ้น แล้วก็
อือหือ
ตัวนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเรื่องของ Angle Sensor ในการจับมุมปั๊มว่าปั๊มเนี่ยใช้มากหรือน้อยเพียงใดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้นะครับตัวปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็จะทำงานประสานกับเครื่องยนต์โดยใช้ระบบที่เรียกว่า วี บี โอ ซึ่งเจ้าระบบนี้นะครับก็เป็นระบบที่เรียกว่า Positive Control ซึ่งจากเดิมเนี่ยที่เรามีจำหน่ายในรถขุดรุ่นอื่นๆนะครับจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
Negative Control ตลอดมาเลย เพิ่งมาเปลี่ยนเนี่ยรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ ซึ่งเป็น Positive Control
อืม ค่ะ
ด้วยการนำสัญญาณจากจอยสติ๊กนะครับมาควบคุมฟังก์ชันการทำงานของปั๊มแยกกันอย่างอิสระชัดเจน ทำให้ได้ทั้งแรงขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นด้วย
อืม เร็วขึ้น
แล้วนอกจากนี้นะครับ ตัวที่เห็นตัวนี้ขาวๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่อง
ใช่เราไม่ต้องไปมุดใต้ท้องรถเวลาเรา service
อ๋อแยกมาตรงนี้เลย อ๋อ
ใช่ เรา service ที่ตรงด้านข้างนี้เลยครับ ก็สะดวกกับช่างแล้วก็กับลูกค้าเวลาเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยสะดวกทำได้จากภาคพื้นดินเลยครับ
อืม ค่ะ สะดวกขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น counterweight ซึ่งมีน้ำหนักถึง สี่จุดหนึ่ง ตันครับคุณหญิง
สี่จุดหนึ่งตัน
ใช่ จะช่วยในเรื่องของเสริม
โห
balance ไม่ให้รถมันโคลงเคงเวลาที่เราทำงานหนักๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเพิ่มน้ำหนักตัวรถด้วย
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าบางงานเนี่ยเวลาเราใช้งานจะเห็นว่า
ค่ะ
Doosan เนี่ยลูกค้าค่อนข้างชอบเกี่ยวกับเรื่องงานหนักๆ งานขุด
อืม
หินหน้าผาเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ไปเจองานหนักๆบางทีรถมันถอย
ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าแสลงเอวอ่า
แสลงเอว <chuckles>
ใช่ ตัวเนี้ยคือมันจะช่วยให้ balance เครื่องจักรได้ แล้วก็รถไม่เกิดการถอย
อืม อ่าเสียว
อ่าทำให้ทำงานได้ใช่ครับ
อืม อุ๊ย แอบสังเกตมีกล้องด้วย
ใช่ ในรุ่นนี้จัด
<chuckles>
option มาให้เลยนะครับ ตามคำเรียกร้องก็จะเป็นกล้องมองหลัง
ค่ะ อ
อ่าเราสามารถกดดูที่หน้าจอได้เลยซึ่ง
ืม อืม
จะช่วยในเรื่องของความสะดวกการใช้งาน แล้วก็เพิ่มของความปลอดภัยด้วยนะครับมาพร้อมกับตัวไฟเป็น
ค่ะ ค่ะ
แอล อี ดี ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีจะเป็นฮาโลเจน
อืม
อ่าตัวนี้ปรับมาใหม่เป็น แอล อี ดี ทั้งคันครับ
เซอร์ไพรส์มาก มาแบบเซอร์ไพรส์เลยตัวนี้
ครับผม
เฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นมีหน้าจอด้วย
ครับ ก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับของ Doosan เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ
ค่ะ
แอล ซี ดี
อืมค่ะ
ซึ่ง รองรับฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเราเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าดูเรื่องของอายุนับกองการเปลี่ยนการทำ พี เอ็ม กรองต่างๆเนี่ยเราสามารถกดได้ดูที่หน้าจอได้เลย
ค่ะ ดูได้เลยแบบไม่ต้องไปเช็คเองเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็
โอ้สะดวกมาก
แล้วเราสามารถดู
ค่ะ
แรงดันน้ำมันไฮดรอลิกแรงดันน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
รวมถึงประสิทธิภาพการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย
โอ
ว่ากี่ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราสามารถดูได้จากหน้าจอเลยแล้วก็ตัวโหมดการใช้งานเนี่ยก็จะมีให้เลือกถึงสี่โหมดเลยครับคุณหญิงจะมีโหมด
้
power บวกนะครับหรือว่า
ค่ะ
power plus แล้วก็โหมด
ค่ะ
power แล้วก็โหมด standard แล้วก็โหมด eco ซึ่งตัวโหมด power power สูงสุดเนี่ย power plus เนี่ยเราลดรอบจาก สองพันห้าสิบ รอบลงมาเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อย รอบจึงทำให้ประหยัดขึ้นและเราไปเพิ่มแรงดัน
ค่ะ
ไฮดรอลิกใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าเพิ่มจากสามร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่มขนาดปั๊มให้มันใหญ่ขึ้นทำให้มันเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นในขณะที่รอบเครื่องลดลงก็ประหยัดขึ้นในส่วนของโหมด
อืม
Standard เนี่ยเราก็ปรับลงมาจนเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบแล้วก็โหมด Eco เนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ในโหมด Eco เนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึงสิบสามลิตรเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณโจค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้คำแนะนำนะคะสำหรับรถขุด Doosan นะคะรุ่นใหม่ที่ครองใจคนทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเป็นระยะเวลาที่ยาวนานซึ่งตอนนี้นะคะรถคันใหม่ของเราเนี่ยพร้อมให้ทุกคนเป็นเจ้าของแล้วในวันนี้ค่ะ
ครับแล้วหากท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าของเจ้ารถขุด Doosan รุ่นใหม่ DX สองสองศูนย์ แอล ซี เจ็ด เอ็ม คันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เพจ
ค่ะ
Doosan Thailand ได้เลยนะครับ
ค่ะและวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็
ประสิทธิภาพของรถขุด Doosan DX สองสองศูนย์ แอล ซี รุ่นใหม่แกะกล่อง ครั้งหน้าเรายังมีความพิเศษมาฝากกันอีก แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามค่ะ
ดูซานเครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ดูซานเครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า